เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ร่วมกิจกรรมยิ่งใหญ่ค่ะ เชิญชวนสักการะบูชา
องค์พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียค่ะ ที่เสด็จมาประเทศไทยมากกว่าในรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ
และความพิเศษในครั้งนี้นะคะ พระบรมสารีริกธาตุค่ะ ได้เสด็จมาที่ไทยนะคะ สี่ส่วนหรือ สี่ชิ้นส่วนของพระองค์ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ท่านทรงเสด็จมาพร้อมกับพระอรหันตธาตุทั้งสองพระองค์ ได้แก่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
ที่จะมาถึงประเทศไทย ซึ่งหาที่อื่นไม่ได้แล้ว ควรค่าแก่การสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง เชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาทำบุญร่วมกันนะคะ
สำหรับเจ้าเจียงใหม่นะคะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มีนาคม ขอเจิญจวมเข้ามาร่วมสักการะพระสารีบุตรลิกธาตุที่หอคำหลวงราชพฤกษ์นะเจ้า
พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันที่เก้าถึงสิบสามมีนาคม
สามารถไปสักการะได้นะคะอยู่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามมีนาคมค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมนี้นะครับ มาร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เสด็จจังหวัดกระบี่ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล
ถ้าหากพลาดครั้งนี้ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ